สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จิ๊กซอว์วันนี้ผมจะมาพากย์ Speed Drifter Jigsaw Club หนึ่งหนึ่งครับ วันนี้มีแขกรับเชิญมาเป็นน้องซีครับ เป็นแอดมินกลุ่ม Speed Drifter ผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คนครับ ตอนนี้ซีตามอยู่ครับ คู่ต่อสู้ของน้องซีวันนี้คือน้องพลึกจากจิ๊กซอว์ครับ สองคนนี้ครับแรงเท่ากันครับ Diamond หนึ่ง ตอนนี้ซีนำไปครับ พลึกตามมาห่างๆ พลึก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้ามา เบรกนิดนึง โค้งตรงนี้ทางลัดตรงนี้จะมีคนพลาดหรือเปล่า ไม่ยังไม่มีคนพลาด มีชนกันเล็กน้อยครับ ดูว่าซีจะเสียความเร็วไปนะครับ แต่ซีก็ยังนำเป็นที่หนึ่งครับ เข้าเข้ามาถึงในถ้ำนี้ เอ้าเหมือนซีจะความเร็วตกไปทำให้พลึกขึ้นมาเป็นที่หนึ่งครับ โอ้ย เอาเลยครับทางลัดตรงนี้จะมีคนพลาดหรือเปล่า ซีไม่พลาดพลึกก็ไม่พลาดครับ เอาเดิน แต่ดูเหมือนว่าซีจะเข้าโค้งได้ดีกว่าครับ เข้ามาสู่รอบที่สองแอดมินซีเป็นผู้นำครับ พลึกสะกิดไปเล็กน้อย แต่เจ็บหนักครับ พลึกตามมาเป็นที่สองครับ ห่างกันหนึ่งโค้งเลยครับ รอบนี้ ดูมันแอดมินซีจะปรับตัวได้แล้ว ทางลัดตรงนั้น ยังไม่มีคนพลาดครับ พลึกแอดวานดิบเข้ามา สไลด์ออกมานิดนึงครับ แอดวานดิบ พลึกชนนิดนึงครับ มาดูทางลัดตรงนี้ว่าซีจะพลาดหรือเปล่า แอดมินซีโอ้ปีนิดนึงครับแอดมินซีเอาแอดมินซีชน โอ้ยแต่ว่า ยังห่างกันมากครับ แอดมินซีเข้าเส้นชัยไป จบตาแรกครับแอดมินซีนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาผิดครับหนึ่งศูนย์ มาดูในเกมที่สองครับพึกเป็นคนเลือกด่านและพึกเลือกด่าน Great Wall ครับกำแพงเมืองจีน แอดมินซีนำอยู่ตอนนี้ครับ ว่าไอ้พลึกนี่คือด่านที่นายเลือกนะ พลึกนี่สายปั่นแห่งจิ๊กซอว์ครับ พลึกเมกนิดนึง ไฟอิงแลนดิ้งเข้ามา มาดูทางตรงนี้ครับ ใครจะทำได้ดีกว่า เอาตายคู่ครับโอ้โอ้ตายคู่ครับ นะมูเหมือนพลึกว่าพลึกจะแก้เกมได้ดีกว่าครับตรงนี้ดูทางลัดตรงนี้มีจะมีคนพลาดหรือเปล่าเอาพลึกชนครับ โอ้ยแต่ว่าเหมือนกับซีเป๋ครับโอ้ซีเป๋ไปเลย แอดมินผู้น่ารักของเราเป๋ไปแล้ว ซี over drift มา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สไลด์ drift เอาโอ้ติดโค้งครับ ใกล้จะจับด่านแล้วมาดูพลึกเขินตรงนี้ครับ พลึกเขินก็มา ติดแท่งครับนิดเดียวจริงๆเกือบจะพ้นแล้วโอ้ไม่พ้น ดูแอดมินซี แอดมินซีเอาพลาดอย่างหนักครับแอดมินซีตานี้ทำให้พลึกตีเสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ มาดูสนามที่สามครับแอดมินซีเป็นคนเลือกและแอดมินซีเลือกเป็นสกินิกฮิล แอดมินซีนำมาพลึกตามมาเป็นที่สอง แอดมินซีรอบที่แล้วถือว่าปีไปอย่างหนักครับรอบนี้เขาจะกลับมาได้ไหม เอาดูเหมือนมีการท้าทายครับพลึกเล่นเป็นรถบีครับโอ้ยท้าทายแอดมินซีไปแล้ว ถ้าแอดมินซีแพ้รถบีนี่พิจารณาตัวเองด้วยนะครับ ผมตรงนี้พลึกยังทำได้ดีแต่ดีไม่พอด้วยความเร็วที่มันต่างกันเยอะครับ รถ B กับรถ A ทำให้แอดมินซี นำไปอย่างต่อเนื่อง ดูทางแห้งตรงนี้เอ้าพลึกติดแห้งครับ โอ้ยดูว่าพลึกแก้เกมเข้ามา พวกนี้ถือว่าเป็นราชาขี้โมแห่งจิ๊กซอว์ครับ แอดมินซีนี้ถือว่าประสบการณ์ดีครับเรื่องผู้ชายนะครับ แอดมินซีนำไกลเลย ชิวๆแอดมินซี เล่นเอาชัวร์ครับไม่เข้าทางลัด นี่ก็เรียบร้อยครับแอดมินซีนำเป็นสองต่อหนึ่ง ไปดูกันในเกมที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่สิบเลย ตัดมาเกมที่สี่ครับตอนนี้พลึกต้องการแต้มนี้เพื่อตีเสมอ สองสอง แอดมินซีต้องการแต้มนี้เพื่อปิดเกมใน อี พี นี้ไป แอดมินซีนำขึ้นมาเป็นที่หนึ่งพลึกเข้าโค้งในแต่ยังไม่ดีพอที่จะแซงแอดมินซีครับ ดูเหมือนว่าพลึกจะหยามแอดมินซีครับโดยการใช้รถบีครับ แอดมินซีจะไว้ลายตบพลึกไปแบบ สามหนึ่ง หรือพลึกจะตีเสมอมา สองสอง และไปลุ้นในเกมสุดท้าย พลึก overdrift ตรงนี้มา ไปอิง landing ครับ ยาวๆไป ดูเหมือนว่าจะเลี้ยง boost ได้ดีทั้งคู่ครับ แต่ยังเป็นแอดมินซีที่รถที่เร็วกว่าและความสามารถที่เหนือกว่าครับ นำมาเป็นที่หนึ่งเอาแต่รอบสองก็พลึกขึ้นมานำได้ แต่นำได้แค่สองวิครับแอดมินซีข้าหนักมานำอีกครั้ง มาดูทางตรงนี้แอดมินซีจะตอกให้น้องหรือไม่ครับแอดมินซีไม่ตอก โอ้ใจร้ายมากเลย แอดมินซีนำอย่างต่อเนื่องครับ แอดมินซีจะชนทางลัดตรงนี้หรือไม่ครับไม่ชนครับ หรือกด overdrift มาตรงนี้ overdrift อีกหนึ่งครั้งโอ้เรียบร้อยครับห่างเลย แอดมินซีไปไกลแล้ว พลึกไม่น่าจะรอดครับถ้าแอดมินซีไม่พลาดหนักๆแต่ดูแล้วคงจะยากครับ และแอดมินซีกำลังจะเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยครับ game over แอดมินซีสามพลึกหนึ่ง ไอ้ไอ้ไอ้พวกนายพวกนายจะดูฟรีๆไม่ได้นะพวกนายต้องกดติดตามให้เราด้วย อย่าลืมกดติดตามล่ะไปก่อนนะบ๊ายบาย